สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ฟังแล้วเก็ท รายการที่จะช่วยคุณเก็ททุกประเด็นชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เราจะมาตีแผ่ทำความเข้าใจ และหาทางออกไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในวันนี้สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกของมากๆครับ และเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยประสบพบเจอ หรือกำลังเผชิญอยู่กับสิ่งนี้ นั่นก็คือเรื่องของความทุกข์ครับ
ใช่ค่ะ ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นใคร มาจากไหน หรือมีสถานะทางสังคมอย่างไร ความทุกข์ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมเยียนเราได้เสมอ แต่คำถามคือ เราเคยหยุดคิดจริง ๆ จังๆไหมคะว่า ความทุกข์คืออะไรกันแน่
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ หลายคนอาจจะคิดว่าความทุกข์ก็คือความเจ็บปวด ความไม่สบายใจ ความผิดหวัง แต่จริง ๆ แล้ว ความทุกข์มีมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจความหมายของความทุกข์ในมุมมองที่หลากหลาย เพื่อให้เราสามารถทำความเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้มากขึ้นครับ
เราอาจจะเริ่มต้นจากการมองว่าความทุกข์คือ สัญญาณเตือนอย่างหนึ่งของชีวิตก็ได้นะคะ เหมือนเวลาที่เราเจ็บป่วย ร่างกายก็จะส่งสัญญาณออกมาในรูปแบบของอาการเจ็บปวด เพื่อบอกให้เรารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ความทุกข์ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่จิตใจของเราส่งออกมา เพื่อบอกให้เรารู้ว่า มีบางสิ่งในชีวิตของเราที่ต้องการการแก้ไข หรือการเปลี่ยนแปลงค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากครับ ความทุกข์ในแง่นี้จึงไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องหลีกหนีเสมอไป แต่เป็นเหมือนกับครูที่คอยสอนบทเรียนอันล้ำค่าให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นครับ บางครั้ง ความทุกข์ก็ผลักดันให้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ครับ
ลองนึกถึงเวลาที่เราอกหักดูสิคะ ช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียความรัก หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนโลกถล่ม แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรากลับได้เรียนรู้ที่จะเข้มแข็งขึ้น ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น และอาจจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้ชัดเจนกว่าเดิมด้วยซ้ำไปค่ะ
นั่นเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ความทุกข์ยังสามารถเป็นแรงขับเคลื่อนได้อีกด้วยครับ บางคนอาจจะเคยรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง จนเกือบจะยอมแพ้ แต่ด้วยความทุกข์นั้นเองที่ทำให้พวกเขาลุกขึ้นสู้ใหม่ ตั้งใจทำงานหนักขึ้น หรือค้นหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้หลุดพ้นจากสภาวะนั้น
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องยอมรับว่าความทุกข์ก็สามารถบั่นทอนจิตใจของเราได้อย่างมหาศาลเช่นกันค่ะ หากเราจมอยู่กับมันมากเกินไป หรือไม่รู้วิธีจัดการกับมันอย่างเหมาะสม ความทุกข์ก็อาจจะกลายเป็นภาวะซึมเศร้า หรือก่อให้เกิดปัญหาทางจิตภาพอื่น ๆ ตามมาได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การทำความเข้าใจว่าความทุกข์คืออะไร จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการที่เราจะสามารถรับมือกับมันได้อย่างชาญฉลาดครับ เราต้องเข้าใจว่าความทุกข์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรังเกียจหรือปฏิเสธมัน แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ครับ
แล้วอะไรคือต้นตอของความทุกข์บ้างคะ เราจะแยกแยะได้อย่างไรว่า ความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ มีสาเหตุมาจากอะไร
จริงๆ แล้ว ต้นตอของความทุกข์มีหลากหลายมากครับ บางครั้งก็มาจากปัจจัยภายนอก เช่น การสูญเสียคนที่รัก การเจ็บป่วย การประสบปัญหาทางการเงิน หรือการถูกทอดทิ้ง
ซึ่งความทุกข์ประเภทนี้ มักจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเรามักจะไม่มีทางควบคุมได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน ความทุกข์จำนวนมากก็มาจากปัจจัยภายในของเราเองครับ เช่น ความคาดหวังที่ไม่สมจริง ความยึดติดในสิ่งต่างๆ ความคิดเชิงลบ การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งความไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่
อ๋อ หมายถึงความทุกข์ที่เกิดจากความคิดและทัศนคติของเราเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตั้งความหวังไว้สูงมากว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็จะรู้สึกผิดหวังและเป็นทุกข์มากครับ ซึ่งบางครั้งความคาดหวังเหล่านั้นก็อาจจะสูงเกินไปจนเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ
หรืออย่างเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักของความทุกข์ในยุคปัจจุบันเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียที่เราเห็นภาพความสุขของคนอื่นตลอดเวลา
ใช่ครับ เมื่อเราเห็นชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่น เราก็มักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ และรู้สึกว่าชีวิตของเราด้อยกว่าเขา ไม่มีความสุขเท่าเขา ซึ่งจริง ๆ แล้ว ภาพที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียอาจไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเขาก็ได้ครับ
นอกจากนี้ การยึดติดในสิ่งต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญของความทุกข์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดในทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ เมื่อสิ่งที่เรายึดติดเหล่านั้น เปลี่ยนแปลงไปหรือสูญเสียไป เราก็มักจะรู้สึกเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส
นั่นเป็นเพราะธรรมชาติของทุกสิ่งในโลกล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีความแน่นอน ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน หากเราเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ เราก็จะสามารถปล่อยวางและยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น ความทุกข์ก็จะลดลงไปโดยปริยายครับ
ฟังดูเหมือนปรัชญาเลยนะคะ แต่ก็จริงค่ะ การเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ช่วยให้เรามองโลกได้เป็นจริงมากขึ้นค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ ความไม่พอใจครับ บางครั้งความทุกข์ของเราก็เกิดจากการที่เราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่พอใจในชีวิตของเราเอง มัวแต่มองหาความสุขจากสิ่งภายนอก หรือสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นครับ
เหมือนกับการที่เรามักจะคิดว่า ถ้าฉันมีสิ่งนั้น ฉันคงจะมีความสุข หรือถ้าฉันได้ทำแบบนั้น ฉันคงจะไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งความคิดแบบนี้มักจะพาเราไปสู่ความทุกข์ไม่รู้จบ เพราะเราจะไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ และจะวิ่งไล่ตามความสุขที่อยู่ภายนอกไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยหันกลับมามองหาความสุขจากภายในตัวเราเองเลยครับ
แล้วเราจะสามารถรับมือกับความทุกข์เหล่านี้ได้อย่างไรคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์คืออะไร และมีต้นตอมาจากไหน ก้าวต่อไปคือการหาวิธีจัดการกับมันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือ การยอมรับความทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ปฏิเสธ ไม่หลีกหนี แต่ให้เราเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่หมายถึงการที่เราเข้าใจว่าความทุกข์นี้เกิดขึ้นแล้ว และเราพร้อมที่จะเรียนรู้จากมันครับ
เหมือนกับการที่เราป่วย เราก็ต้องยอมรับว่าเราป่วย ถึงจะสามารถเริ่มต้นรักษาได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เมื่อเรายอมรับแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำความเข้าใจความทุกข์นั้นอย่างลึกซึ้ง พยายามค้นหาต้นตอที่แท้จริงของความทุกข์คืออะไร มันมาจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ หรือมาจากความคิดและทัศนคติของเราเอง
การสำรวจความรู้สึกของตัวเอง การตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วเมื่อเราเข้าใจต้นตอแล้ว เราก็จะสามารถหาวิธีการที่เหมาะสมในการจัดการกับมันได้ครับ หากความทุกข์มาจากภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และยอมรับในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ
การปล่อยวางนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะทำใจ
เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนครับ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจ หรือไม่รู้สึกอะไร แต่หมายถึงการที่เราเข้าใจว่า บางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และการที่เรายึดติดกับมัน มีแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้นครับ
แล้วถ้าความทุกข์มาจากปัจจัยภายในอย่างความคิด หรือทัศนคติของเราล่ะคะ เราจะจัดการกับมันได้อย่างไร
หากความทุกข์มาจากความคิดเชิงลบ หรือความคาดหวังที่ไม่สมจริง เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองครับ ฝึกมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ลดความคาดหวังที่ไม่จำเป็นลง และหันมาโฟกัสกับสิ่งที่เรามีอยู่ และสามารถทำได้ครับ
การฝึกสติ การทำสมาธิหรือการเจริญสติก็ช่วยได้มากเลยใช่ไหมคะทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน และเห็นความคิดของเราอย่างเป็นกลางมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ การฝึกสติทำให้เราสามารถสังเกตความคิด และความรู้สึกของเราได้อย่างชัดเจน โดยไม่ไปตัดสินหรือปรุงแต่งทำให้เราไม่หลงไปกับความคิดเชิงลบ และสามารถจัดการกับอารมณ์ของเราได้ดีขึ้นครับ
นอกจากนี้ การมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ บางครั้งเรามัวแต่มองหาความสุขที่ยิ่งใหญ่ จนลืมไปว่าความสุขสามารถซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้เสมอค่ะ
ถูกต้องครับ การชื่นชมธรรมชาติ การได้ทานอาหารอร่อยๆ การได้พูดคุยกับคนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งการได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความสุขที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้เองในทุกๆวันครับ
การมีเครือข่ายทางสังคมที่ดี ก็เป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับความทุกข์นะคะ การได้พูดคุย ระบายความรู้สึกกับเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่เข้าใจเรา สามารถช่วยผ่อนคลายความทุกข์ในใจของเราได้มากทีเดียวค่ะ
และหากความทุกข์นั้นรุนแรงจนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน หรือเราไม่สามารถจัดการกับมันได้ด้วยตัวเอง การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ การดูแลสุขภาพจิตของเราก็สำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลยทีเดียวครับ
สรุปแล้ว ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัว หรือหลีกหนี แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ และเรียนรู้ที่จะเติบโตมันจากมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อเราเข้าใจว่าความทุกข์คืออะไร และรู้วิธีจัดการกับมันอย่างเหมาะสม เราก็จะสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ และกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งครับ